ตอนที่ 16 เงาที่ยังอยู่ในใจ 2 ทุ่มคือเวลาเดิมที่ชมจันทร์ต้องมาถึงบ้านหลังนี้ บางทีก็นึกไม่อยากก้าวขา มองดูลาดเลาว่าไม่มีใครจึงรีบวิ่งเร็วจีขึ้นบ้าน มาถึงหน้าห้องนอนกำลังจะเคาะประตูก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเขาคุยโทรศัพท์กับใครสักคน ครับแม่ ไม่ให้ผมไปรับแน่นะ แล้วแม่จะอยู่กับเพื่อนกี่วัน หลายวันจัง เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย <laughs> ครับแม่ แล้วเจอกัน โดนแม่สวดเข้าให้ค่อยสบายใจ จะไม่ให้ห่วงได้อย่างไร อยู่ๆแม่เขาที่มีกำหนดกลับถึงบ้านในวันพรุ่งนี้ก็โทรมาบอกว่าจะตามเพื่อนที่เพิ่งเจอกันในทริปยุโรปไปเที่ยวต่อที่กรุงเทพ ใจง่ายเสียจริงแม่อ้อยของเขา ยังดีว่ามีเพื่อนสนิทของแม่ที่ไปเที่ยวทริปนี้ด้วยกันตามไปอีกหลายคน จึงวางใจว่าแม่คงไม่ถูกใครหลอก อย่างมากเขาก็แค่โทรเช็คบ่อยๆเข้าไปส่องดูในโซเชียลเพราะแม่ต้องลงรูปอยู่แล้ว เห็นท่าไม่ดีค่อยบินไปรับก็ยังไม่สาย เข้ามา เสียงกุกกักที่หน้าประตูทำให้นราธิปรู้ว่าชมจันทร์มาถึงได้สักพักแล้ว หญิงสาวเดินเข้ามาเงียบๆมองหน้าเขาแอบคิดว่าถ้าแม่ของชายหนุ่มกลับมาเธออาจไม่ต้องมาที่นี่อีก จะใจกล้าพาผู้หญิงมาค้างคืนก็เกินไปหน่อย อาบน้ำหรือยัง อาบแล้วค่ะ คุณทิพย์ วันก่อนจันลืมของไว้ที่นี่ ชมจันรีบเอามือดันอกล่ำไว้เมื่อเขาทำท่าจะก้มหน้าลงมาหอมแก้ม อะไรอีกล่ะ ขยันทำของหายจริงนะ ปัญหาเยอะ เขารู้อยู่แก่ใจว่าชมจันลืมอะไรไว้ ก็เขาเป็นคนหยิบมันออกจากกางเกงขาสั้นที่กองอยู่บนพื้นตอนเธอหลับสนิท พาสปอร์ตค่ะ ไอ้นั่นอีกละ มีปัญหาอะไรกับพาสปอร์ตนักหนา ไม่สิต้องบอกว่าเธอมีปัญหาอะไรกับฉันมากกว่า ไม่มีค่ะ ก็มันเป็นเอกสารที่ต้องพกติดตัวนี่ แล้วไง ก็เผื่อต้องเอาไปใช้เวลาออกข้างนอกเช่นซื้อตั๋วเครื่องบินหรือเอาไปทำบัตรประชาชนใบใหม่ คุณทิพย์คืนให้จันเธอนะ น้ำเสียงเธอช่างออดอ้อน คำว่าซื้อตั๋วเครื่องบินฟังแล้วมันสะเทือนในอก เธอจะหนีเขากลับบ้าน ไม่ปล่อยให้กลับไปง่ายๆหรอก มันไม่ได้อยู่ที่นี่ จะเอาไปทำหายที่ไหนแล้วมาโทษฉัน พอเลิกคุยได้แล้วเสียเวลา เขาไม่เปิดโอกาสให้เธอพูดอีกแล้วรีบฉกฉวยทำในสิ่งที่ต้องการ ในตัวเมืองเชียงใหม่ผู้คนพลุกพล่าน การะเกดกำลังขับรถตระเวนหาทำเลที่คิดว่าเหมาะจะเปิดร้านตัดชุดของเธอ เอียด เสียงห้ามล้อดังลั่น เป็นรถคันหน้าเบรกกระทันหันเพราะรถบัสประจำทางเล่นจอดเลนกลางของถนน จอดให้คนลงแบบนี้อีกละ จะรีบไปตายที่ไหนเนี่ย เข้าป้ายก่อนค่อยส่งคนไม่ได้หรือไง ที่ไม่คาดคิดคือด้านหน้ากลับมีอุบัติเหตุ ผู้หญิงที่ลงมาจากรถบัสถูกมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวล้ม พอรถคันหน้าหักขวาหลบจึงเห็นชัดว่าเป็นผู้หญิงท้องใหญ่ มีผู้ชายสะพายเป้อีกคนนั่งคุกเข่าข้างเดียวอยู่ข้างกาย เฮ้ย ท้องแก่แล้วด้วย วิญญาณผู้ใจบุญเข้าสิงเมื่อเห็นผู้หญิงด้วยกันได้รับบาดเจ็บ การะเกดกดสัญญาณไฟฉุกเฉินจอดมันตรงนี้แล้วรีบลงไปดู คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เห็นสถานการณ์รีบวิ่งเข้ามา คนขับรถบัสหน้าซีดเหลือ2 นิ้วเพราะมีความผิดที่จอดรถให้ผู้โดยสารลงกลางถนน อาการเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรฉันช่วยไหม การะเกดรีบวิ่งเข้าไปถามสาวท้องแก่ที่หน้าซีดไม่แพ้คนขับ เจ็บค่ะ เจ็บจี๊ดๆที่ท้อง คนท้องตอบคำถามพร้อมจับมือของผู้ชายอีกคนเอาไว้แน่น การะเกดเงยหน้ามองมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พลเมืองดีที่วิ่งมาถึงคนแรกกำลังโทรศัพท์เรียกรถฉุกเฉิน เจ็บ โอ้ย พี่อาทิตย์ลิตาปวดท้อง ผู้ชายที่จับมืออยู่คล้ายกำลังตกตะลึงกับอะไรบางอย่าง เขานั่งคุกเข่านิ่งจนไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของคนเจ็บ นั่นเลือดนี่ แย่แล้ว พี่วินคะ อีกนานไหมกว่ารถพยาบาลจะมา คนเจ็บมีเลือดไหลออกมาแล้วค่ะ โอ้ยคุณผู้หญิงใจเย็นๆก่อนนะครับ สูดลมหายใจลึกๆ รถพยาบาลใกล้ถึงแล้ว พี่อาทิตย์ลิตาเลือดไหล คุณนั่งลงให้เมียพิงหลังหน่อย ส่วนคุณก็อย่าเพิ่งร้องไห้นะ เดี๋ยวเหนื่อยแล้วหายใจไม่ทัน เสียงร้องไห้และเสียงคนช่วยปฐมพยาบาลยังคงไม่ผ่านหูเข้าไปสู่โสตประสาทของผู้ชายอีกคน จนการะเกดเริ่มรู้สึกแปลก ต้องเบนสายตาจากคนเจ็บไปมองหน้าผู้ที่คาดว่าเป็นสามี พอสายตาสองคู่สบประสาน คล้ายโดนกระแสไฟฟ้าฟาดเปรี้ยงเข้ากลางอก การะเกดใจสั่นหวั่นไหว และมีความเจ็บปวดวิ่งเข้าใส่ในเวลาเดียวกัน มันปลาบแปลบบาดลึก นี่คือความรู้สึกที่เลือนหายไปนานมากแล้ว เสียงร้องไห้ของสาวท้องแก่กระชากสติของทั้งคู่กลับมา การะเกดมองสองมือของผัวหนุ่มเมียสาวที่จับกันไว้แน่น คุณ ขยับให้ภรรยาพิงหลังหน่อย การะเกดเป็นคนเริ่มบทสนทนาก่อน คำว่าภรรยาที่ออกจากปากตัวเองมันช่างร้าวลึกสิ้นดี ครับ อาทิตย์ขยับตัวเปลี่ยนไปนั่งลงบนพื้นถนนแล้วจับคนท้องให้เอนพิงเขาทั้งตัว ไม่มีคำสนทนาใดอีก เพียงบีบมือของคนในอ้อมแขนเพื่อให้กำลังใจ รถพยาบาลมาโน่นแล้ว คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างพลเมืองดีตะโกนบอก การะเกดมองชายหนุ่มผิวขาวที่ตอนนี้เนื้อตัวเต็มไปด้วยกล้ามมัด เขาดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อก่อน กำลังลูบผมที่ปรกใบหน้าของภรรยาด้วยความอ่อนโยน เธอถึงกับต้องเบือนหน้าหนีไปมองรถเปิดไซเรนวิ่งแทรกกลางฝ่ารถติดเพราะไม่อยากเห็นภาพบาดตา ความอบอุ่นแสนดีตรงหน้าที่นานมาแล้วเคยเป็นของเธอ จนกระทั่งทั้งคู่หายไปกับรถพยาบาลจึงได้จินตนาการเอาว่า เหตุการณ์เมื่อครู่นั้นเธอแค่ฝันไป คนเจ็บไปแล้วงั้นผมไปได้แล้วนะพี่ เอากุญแจรถคืนมาดิ เด็กหนุ่มหน้าตาเกเรยืนแบมือยื่นให้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขาถูกยึดกุญแจรถไว้ตอนกำลังทำตัวไม่ถูก จะช่วยก็กลัวจะหนีก็ไม่กล้าละล้าละลัง ใครอะพี่ กระเกดหันไปถามวินบ้าง ก็ไอ้คนที่ขับชนไงขับยังไงวะไม่มองคนเลยโหพี่พูดงี้ได้ไงถามไอ้ลุงนี่ดิแม่งคิดไงปล่อยผู้โดยสารลงกลางถนน คนชนหันไปโยนกลองให้คนขับรถบัสทันที เฮ้ยพูดงี้ก็สวยดีวะ ถ้าเอ็งไม่ขับมาเร็วจะชนไหมแทรกไปลืมหูลืมตาเอ็งนั่นแหละประมาท แล้วดูดิเลือดเต็มพื้นเลย คนขับรถทัวร์ก็ใช่ว่ายอม ถ้าวางมวยกันก็ไม่แน่ว่าใครจะชนะ อีกคนผอมบางส่วนอีกคนก็แก่จนผมขาวไปค่อนหัว ไม่ต้องเถียงกันประมาททั้งคู่นั่นแหละ รอเคลียร์กับตำรวจเลย กระเกดทำท่าจะล้วงโทรศัพท์ ผมโทรไปเรียกแล้วครับคุณ เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนเดิม ทำกระเกดทึ่งในความเป็นงานทั้งเรียกรถพยาบาลเรียกตำรวจและยึดกุญแจรถผู้ก่อเหตุ พี่วินรับจ้างคันนี้คือผู้ชำนาญงานโดยแท้ มาโน่นเล่า ทุกคนมองตามมือที่ชี้ไป เห็นรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่มีตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานราชการ พอตำรวจสองคนลงมามอเตอร์ไซค์รับจ้างคนเดิมก็โยนกุญแจรถของโจผู้ก่อเหตุให้ ขยันจริงนะจ่าออกเวรแล้วยังมาวิ่งวินกลัวไม่มีเงินผ่อนเบนซ์ไง โธ่หมวดก็แซวผมผู้หญิงคนนี้ขับตามหลังมาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างชี้มาทางการะเกดที่ยืนอ้าปากหวอเมื่อรู้ว่าพลเมืองดีคนนั้นแท้จริงเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่มาทำงานพิเศษนอกเวลาราชการ หนูเห็นแค่รถบัสจอดส่งคนกลางถนน ไม่เห็นตอนชนนะคะ งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอภาพจากกล้องวงจรปิดมาดูก็ได้ แถวนี้มีกล้องหลายตัวรับรองว่ากล้องไม่เสีย คำหลังตำรวจหนุ่มหันไปบอกขาโจผู้ก่อเหตุ เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้วการะเกดจึงขอตัวกลับ แต่ขับรถต่อไปได้ไม่ไกลก็ต้องแวะจอดข้างทาง สิ่งแรกที่อยากทำตอนนี้ไม่ใช่การค้นหาทำเลทองเพื่อประกอบอาชีพแต่เลือกยกแขนขึ้นมาวางบนพวงมาลัยรถยนต์แล้วฟุบหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นให้สาแก่ใจ อาทิตย์นั่งหน้าเครียดอยู่หน้าห้องผ่าตัด แม้ว่าสริตาจะถึงมือหมอแล้วแต่เขาก็ยังกังวล ไม่ถึงอึดใจชายตัวใหญ่อีกคนก็วิ่งเข้ามาหยุดลงตรงหน้าเขา เพราะร้อนใจจึงวิ่งมาไกลไม่ได้หยุด ยืนหอบพักจนอาทิตย์ต้องส่งขวดน้ำที่เสียบอยู่ในเป้ของตนเองให้ ลิตาเป็นไงบ้าง เขารับขวดน้ำแล้วตั้งคำถามระหว่างเปิดขวด กำลังผ่าคลอดอยู่ครับ พี่เอกนั่งพักก่อนลิตาอยู่ในมือหมอแล้ว ลูกกับเมียพี่จะต้องปลอดภัย เอกสิทธิ์ทิ้งตัวลงพื้น เบาใจไปเกือบครึ่งที่รู้ว่ายังพอมีหวัง ความจริงกว่าจะถึงกำหนดคลอดอีกตั้งเดือน เขาผิดเองที่ไม่ยอมไปรับ แม่ลูกเลยต้องเจ็บตัวแบบนี้ ไม่กี่นาทีต่อมาก็ได้รับข่าวดีว่าแม่และเด็กปลอดภัย เอกสิทธิ์โล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก ยืนมองเด็กน้อยที่ถูกเข็นออกจากห้องพลางน้ำตาไหล พอปรับอารมณ์ได้ก็ทันนึกว่ามีเพื่อนรุ่นน้องนั่งอยู่ไม่ห่าง ขอบใจมากนะอุตส่าห์นั่งรถมาส่งลิตาก่อนแล้วยังพามาโรงพยาบาลอีก ฉันทำแกเสียเวลาน่าดูเลย ไม่เป็นไรครับพี่เอกผมไม่ได้มีธุระ อีกอย่างก็สงสารลิตาด้วย บ่นทุกวันว่าคิดถึงพี่อยากมาคลอดลูกใกล้ๆพี่ ฉันผิดเองที่ทำงานจนลืมเมีย สัญญาว่าจะไปรับตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก็มัวชะล่าใจคิดว่ายังไม่คลอด แล้วก็ดันมีเหตุให้คลอดก่อนกำหนดจนได้ ครั้งนี้พี่เอกจะย้ายกลับมาถาวรเลยหรือเปล่าครับ อาทิตย์ถาม เพราะก่อนหน้านี้เอกสิทธิ์ยังไม่ได้ตัดสินใจ ย้ายมาเลย พี่ให้ลิตาลาออกจากงานแล้ว มาอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ อยู่กรุงเทพโคตรเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ สู้ไม่ไหวแล้วว่ะ ร้านน้ำพริกของแม่ก็ขายดีขึ้นทุกวัน กลับมาอยู่บ้านอุ่นใจที่สุดละ อาทิตย์พยักหน้า เขาเข้าใจชีวิตและปัญหาทุกอย่างของเพื่อนคนนี้ เอกสิทธิ์เป็นรุ่นพี่ ส่วนสริตาเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัย ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันที่หอพักนักศึกษา โดยมีเขาเป็นเพื่อนข้างห้อง ช่วงเวลาที่ลำบากเงินฝืดมือ ก็มักได้กินข้าวฟรีจากผัวเมียคู่นี้ บ้านของเอกสิทธิ์อยู่ที่นี่ แม่ขายของฝากอยู่ในตลาดชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ ไม่ถึงกับร่ำรวยมาก แต่ก็เรียกไม่ได้ว่ายากจน ส่วนสริตาเป็นสาวเหนืออยู่คนละจังหวัด บังเอิญไปพบรักกันที่มหาวิทยาลัยเท่านั้น พอเรียนจบก็เป็นธรรมดาที่อยากจะลองใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวง เอกสิทธิ์ได้งานเป็นพนักงานขายอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทำงานเข้าปีที่2สริตาก็เรียนจบ เธอทำงานได้แค่1 ปีก็ดันตั้งท้อง เอกสิทธิ์เลยต้องทำงานหนักขึ้น หวังเก็บออมไม่ขอพ่อแม่ แต่เพราะโดนเพื่อนร่วมงานหักหลัง ขโมยรายชื่อลูกค้าแล้วย้ายไปทำงานกับบริษัทคู่แข่ง ขายของตัดหน้า กลายเป็นเขามีความผิดที่ทำข้อมูลสำคัญรั่วไหล สุดท้ายก็จบที่ถูกไล่ออกจากงาน การหางานใหม่ไม่ง่ายอย่างที่คิด สภาวะเศรษฐกิจบีบคั้นให้ทุกชีวิตต้องแข่งแย่งชิงดี เอกสิทธิ์ตัดใจยอมแพ้แล้วกลับมาขายน้ำพริกแคบหมูที่ร้านแม่เพื่อเก็บเงินเป็นค่าคลอด เขาจำต้องทิ้งสริตาไว้ที่หอพัก โดยมีอาทิตย์คอยช่วยดูแล ยิ่งร้านของฝากขายดีก็ยิ่งปลีกตัวไปไหนไม่ได้ ล่าสุดได้ร้านเช่าในปั๊มน้ำมันใหญ่เพื่อเปิดร้านขายของฝากเพิ่ม เขาจึงให้สริตาออกจากงานแล้วย้ายกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งที่นี่ ทุกอย่างก็ราบรื่นดี ผิดเรื่องเดียวที่เขาผัดวันประกันพรุ่งไม่ไปรับเธอจนเกือบเกิดเรื่องราวสะเทือนใจ แล้วแกอ่ะ ไม่คิดจะกลับมาอยู่บ้านบ้างเหรอ ยังครับ ผมอยากใช้หนี้ที่กู้มาเรียนให้หมดก่อน ผ่อนใช้ได้ตั้งหลายปีไม่ใช่เหรอวะ จะรีบคืนไปทำไม จะได้ให้คนอื่นเอาไปยืมต่อบ้าง คนที่ไม่มีก็น่าสงสาร จะหยิบยืมจากใครก็ยาก ตอนนี้ผมมีกำลังแล้ว เลยอยากใช้ให้หมดเร็วๆ เออ เอ็งมันคนดี อาทิตย์สะพายเป้ขึ้นไหล่ ผมไปก่อนนะครับ เออ ไปเหอะ ขอบใจมากว่ะ ไว้เจอกัน ให้ลิตาดีขึ้นก่อน ฉันจะกลับไปเก็บของที่หอ คงไม่นานเพราะเขาก็ไม่อยากจ่ายค่าหอเพิ่ม ครับพี่เอก แล้วเจอกัน อาทิตย์เดินออกจากโรงพยาบาลด้วยหัวใจที่เบาหวิว นานแค่ไหนแล้วกับเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นในคราวนั้น แต่คนจนอย่างเขาต่อให้ไม่มีเรื่องนั้นก็ใช่ว่าจะได้รับการยอมรับง่ายๆจากใครซะหน่อย